สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ พบกับอิงช่อง VisualGamerTH กันอีกแล้ว ในวันนี้เนี่ยอิงก็มีเกมฟรีน่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม มาแนะนำกันถึง สิบ เกมกันเลย ถ้าหากว่าดูเกมไหนแล้วเนี่ยยังไม่เคยไปลองเล่น แนะนำเลยนะคะว่าดูคลิปนี้กันก่อนแล้วค่อยไปโหลดมาเล่นกันดูนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเกมแรกนั้นเนี่ยฝากกดคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามช่องนี้มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะเอาละค่ะ มาถึงเกมแรกเนี่ยสายเกมยิงมันต้องเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างเนอะกับเกมที่มีชื่อว่า Destiny 2 นับว่าเป็นเกมฟรีเดินหน้ายิงในสไตล์ Adventure Shooting กับการทำภารกิจกันตัวตึง พร้อมออกผจญภัยไปในดาวดึงส์ต่างๆ และก็มีภาพกราฟิกอันดูสวยงาม แถม gameplay ของเขาเนี่ยจัดว่าแจ่มเล่นได้กันเรื่อยๆเลยค่ะ ภายในเกมนี้เราสามารถเลือกเผ่าและสายคลาสได้จาก สาม คลาส ไม่ว่าจะเป็นสาย Titan Hunter แล้วก็ Warlock พร้อมไปบู๊ยิงมาเหล่าศัตรูจักรกล และเอเลี่ยนต่างดาวทั้งตัวธรรมดาไปจนถึงบอสสุดโหด จนต้องโดดยิงกันเลย บวกกับการทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ โดยเกมนี้เราก็สามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือจะมาตั้งตี้ชวนเพื่อนๆมา co-op ลุยภารกิจด้วยกันก็สนุกดี ด้านระบบการเคลื่อนไหว และการต่อสู้ก็ดูเมามัน ตัวละครของเรานะคะจะมีทักษะในการจู่โจม ประชิด การใช้ระเบิด และการใช้พลังท่าไม้ตายในการกำราบเหล่าศัตรู แถมมีระบบชุดสวมใส่ อุปกรณ์อาวุธที่เราสามารถหาของเจ๋งๆ มาเสริมประสิทธิภาพให้เรากันได้ และยังมีระบบ พี วี พี ประชันฝีมือกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆได้ท้าทายกันอีกด้วยค่ะใครที่ชอบในเกมยิงและก็ดูแล้วเนี่ยเกิดโดนใจในเกมนี้ก็สามารถไปตามกันได้ใน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X Xbox Series S ก็มีนะ ในเกมที่สองนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเกมฟรีแนวตีป้อมในตำนาน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเกม Dota นั้นถือว่าเป็นเกม MOBA อันดับหนึ่งของโลกที่เป็นทั้งตำนานและก็แรงบันดาลใจให้กับเกม MOBA ในยุคต่อมาถึงแม้ว่าเกม Dota สอง นั้นจะดูผิวเผินแล้วแทบจะไม่ต่างอะไรจากเกม Dota ภาคแรก แต่ถ้าหากสังเกตดูให้ดีกันแล้วนะคะ ในภาคนี้เขาก็ได้มีการปรับภาพกราฟิกให้ตัวเกมดูน่าเล่นมากขึ้น ประกอบเข้ากับรายละเอียดต่างๆ ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อช่วยเสริมให้เกมมีความสนุกมากขึ้น และตอบโจทย์ทางผู้เล่น ซึ่งเกมนี้ก็ได้เปิดให้บริการเล่นกันแบบฟรีๆเลยบนเครื่องเล่น พี ซี แล้วก็ Mac สำหรับรูปแบบการเล่นนะคะก็ยังคงเดิม คือทางผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละห้าคนและทางผู้เล่นก็ต้องเลือกฮีโร่ที่มีทักษะ skill แตกต่างกัน ไปช่วยเหลือทีมตัวเองในการต่อสู้ สามารถ support ทีม และบุกถล่มฐานของเหล่าศัตรูให้ย่อยยับ โดยระหว่างการเล่นนั้นทางผู้เล่นก็ต้องทำการเก็บสะสม อี เอ็กซ์ พี และก็เงินเพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวละครให้มีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้น ต้องบอกเลยนะคะว่าเกมนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง และก็ณตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคนกลับไปเล่นเกมนี้กันอยู่นะ นับว่าเป็นเกมฟรีที่เหล่าเกมเมอร์หลายคนต่างมีติดเครื่องกันอยู่นะคะ ต่อมาในเกมที่ สาม ขอแนะนำอีกหนึ่งเกมที่หลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันกับเกมที่มีชื่อว่า Warframe นับว่าเป็นเกมฟรีในสไตล์ shooting ยิงมันกับธีมไซไฟที่มีดีทั้งเนื้อหา และก็ภาพกราฟิกที่ดูสวยงามน่าเล่น พร้อมอัปเดตเนื้อหาเกมให้ดูน่าสนใจมาจนถึงตอนนี้กันเลยค่ะ และก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยยังมีคนเล่นกันอยู่นะ แถมยังได้รับการรีวิวจากทางผู้เล่นในแง่บวกเป็นอย่างมากอีกด้วยสำหรับในเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นเทนโน มนุษย์ต่างดาวที่ถูกเรียกตัวมาเพื่อรักษาความสงบสุขของจักรวาล โดยทางเทนโนนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบกันเลยค่ะ และเขาก็ยังมีหลากหลาย skill ให้เลือกใช้กันอีกด้วย ถ้าพูดถึงระบบการเล่นภายในเกมนี้ก็มีโหมดเนื้อเรื่องให้ทางผู้เล่นได้เล่นกันแบบ co-op กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ รวมไปถึงระบบการเล่นแบบ พี วี พี ที่ต้องต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นด้วยกันเองอีกด้วยภายในเกมนี้ก็ยังมีระบบอีกมากมายให้ทางผู้เล่นได้สนุกกันค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปตามกันดูได้เลยนะ ส่วนตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันฟรีๆไม่ต้องเสียเงินกันเลยค่ะ มีทั้งบน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และยังมีบน Nintendo Switch อีกด้วยค่ะ ในเกมที่ สี่ นี้ ถ้าพูดถึงเกมฟรี shooting ชื่อดังจากผู้พัฒนาเกม แอล แอล ที่เกมเมอร์หลายคนต่างติดกันงอมแงมณตอนนี้เนี่ยก็ต้องพูดถึงเกม Valorant กันเลย ภายในเกมเนี่ยก็จะเน้นการเล่นแบบ gunplay ที่อาศัยทักษะในการควบคุมปืน และความแม่นยำในการยิง แต่ละแมตช์เนี่ยจะมีการแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละห้าคนมาทำการต่อสู้กัน ด้วยการใช้ทักษะ skill ของตัวละครแต่ละตัวที่แตกต่างกัน และทางเราก็สามารถใช้ทักษะ skill เหล่านี้มาพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อกำราบเหล่าศัตรูได้ภายในแต่ละแมตช์ของเกมเราจะได้เงินมาใช้ในการซื้อปืนและก็เครื่องป้องกัน นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆ แผนที่ใหม่ และก็อาวุธพิเศษที่จะมาเสริมความท้าทายให้กับทางผู้เล่นได้มันกันอีกด้วย สำหรับเกมนี้ก็ต้องบอกว่าต้องใช้ไหวพริบและความสามัคคี รวมถึงทักษะ skill ของแต่ละตัวละครมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในทีมของตนเอง เพื่อเอาชนะเหล่าศัตรูนั่นเอง แถมยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม และสามารถชวนเพื่อนๆมาตั้งตี้เล่นออนไลน์ด้วยกันก็ได้ ใครที่ชอบในเกมนี้นะคะ ก็สามารถไปเล่นกันได้บน พี ซี เลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งเกมยิงที่ทำภาคต่อออกมาให้เล่นกันฟรีๆ อย่างเกม Overwatch สอง เกมแนว เอฟ พี เอส ที่เปิดให้เล่นกันแบบ Free to Play และเขาก็ได้ขนเอาโหมด Multiplayer ออนไลน์ตามสไตล์เกมภาคแรกมาให้สาวกได้สนุกกันต่อ ซึ่งในภาคนี้ก็ได้มีการรวมตัวละครจากเกมภาคแรกมาใส่ไว้ในเกมภาคนี้ และยังได้เพิ่มตัวละครใหม่ๆ ที่มีทักษะ skill ความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ มาให้ทางผู้เล่นได้ tag team กับเหล่าเพื่อนๆ เพื่อมาประจันหน้ากันในแต่ละแมตช์ทางผู้เล่นสามารถนำทักษะ skill แต่ละตัวละครไปพลิกแพลงช่วยเหลือทีมในแต่ละสถานการณ์กันได้ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฉากสถานที่ต่างๆเข้ามาใหม่ และใส่โหมดการเล่นที่ดูน่าสนใจเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโหมด rank จัดอันดับ หรือว่าจะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆ ก็ยังมีโหมดเกมสนุกๆมาให้ tag team กับเหล่าเพื่อนๆ มาต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามเพื่อนำคะแนนกันให้สนุก และของตกแต่งต่างๆที่สามารถปลดล็อกซื้อมาแต่งกันได้ใครที่เป็นสาวกเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลุยกันได้บน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series และ Nintendo Switch อีกด้วยค่ะ เกมที่ หก นี้นะคะ ต้องขอแนะนำกับเกม Counter Strike สอง ตัวเกมเป็นการอัปเกรดมาจากเกม ซี เอส โก ภาคหลักให้เล่นกันฟรีๆ มีการปรับปรุงยกเครื่องภาพกราฟิกให้ดูทันสมัยขึ้น มีลูกเล่นระบบใหม่ๆ เพิ่ม map ต่างๆที่ดูใหญ่ขึ้น รวมถึงระบบเสียงและก็ระบบควันแบบใหม่เพื่อตอบสนองปัจจัยการเคลื่อนไหวในการเล่น สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเคยเล่นเกมนี้ก็จะมีระบบการฝึกฝน เพื่อพัฒนาทักษะก่อนที่เราเนี่ยจะไปปลดล็อกโหมดแข่งขันจริงกับทางผู้เล่นคนอื่นๆ ให้เราได้เข้าใจตัวเกมกันก่อนอีกด้วยนะสำหรับเกม ซี เอส โก นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกมดังระดับตำนานที่เหล่าเกมเมอร์ต้องรู้จักกัน และก็มีคนรอคอยมานาน ถึงแบบนั้นแล้วการเปิดตัวของเกมภาค สอง นี้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่ทางผู้สร้างคาดหวัง และมียอดผู้เล่นที่ไม่หวือหวามหาศาลเหมือนกับตอนเปิดตัวเกมภาคแรก แถมถ้าใครมีไอเทมจากเกม ซี เอส โก ภาคแรกเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ใน Counter Strike สอง กันได้ ส่วนเกมนี้นะคะก็เปิดให้เล่นกันบน PC ใน Steam และเขายังไม่มีแผน port ลงให้กับเครื่องเล่นอื่นๆแต่อย่างใดค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองโหลดมาเล่นบนคอมกันดูก่อนได้เลยนะ ในเกมต่อมาขอแนะนำกับเกม The Sims สี่ สาวกเกมสร้างบ้านใช้ชีวิตต้องรู้จักแถมยังเปิดให้เล่นกันฟรีๆกันแล้วด้วยนะเกมนี้ ถือว่าเป็นเกมมหากาพย์ ดี แอล ซี และยังมอบความสุขสุดแปลกด้วย mod ให้กับทางผู้เล่นได้สนุกกันกับการใช้ชีวิตในโลกของ The Sims โดยทางผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างบ้าน สร้างตัวละครใช้ชีวิตประจำวันในแบบที่ตนเองต้องการได้อย่างอิสระสามารถกำหนดวิถีชีวิตของตัวละครซิมที่เราสามารถควบคุมได้ตั้งแต่เรื่องราวชีวิตประจำวันที่เราเนี่ยจะให้เกิดขึ้น สามารถจัดกิจกรรมต่างๆ การมีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าผู้คน สามารถทำอาชีพเพื่อหารายได้ รวมถึงการสร้างครอบครัว เลี้ยงดูบุตรหลาน การปรับวิถีชีวิตของชาวซิมให้มีสีสันในโลกที่เราสร้างขึ้นมาได้นั่นเอง ซึ่งการใส่ mod เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายแบบกันเลยค่ะ แถมยังเปิดโอกาสให้กับคนทำ mod ได้สร้างสรรค์ผลงาน พร้อมใช้งานผ่านตัวจัดการ mod ในเกมได้อย่างง่ายดายกันอีกด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ เกมนี้ก็มี mod ภาษาไทยให้เล่นกันค่ะ ใครที่ชอบในเกมจำลองชีวิตเล่นกันเพลินๆแบบนี้เนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าเกมนี้ต้องมีติดเครื่องกันไว้เลยนะ ตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันบน PC PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series ต่างๆก็มีค่ะ จัดไปกับอีกหนึ่งเกมฟรียิงมัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Apex Legends ถือว่าเป็นเกมโดดร่มยิงมันที่คอมสเปคกลางเนี่ยสามารถเล่นกันได้ และก็นับว่าเป็นเกมแนว Battle Royale ในมุมมอง เอฟ พี เอส ในสไตล์ไซไฟที่ภายในเกมนี้มีเหล่าตัวละคร Legend ที่แบ่งสาย และมีทักษะ skill ความสามารถที่แตกต่างกัน มาให้กับเหล่าผู้เล่นได้เลือกหยิบไปใช้พลิกแพลงสถานการณ์ได้อิสระโดยเกมนี้จะแบ่งทีมออกเป็น สาม คนไปกระโดดออกจากยานพร้อมกันในแผนที่สุดไซไฟหลายแบบ ซึ่งแต่ละแผนที่เนี่ยจะมีฉากหลังที่ล้อไปกับเรื่องราวของเกม และทางเราก็ต้องออกหาอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาใช้ในการต่อสู้ พร้อมอยู่รอดให้ได้เป็นทีมสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไป อีกทั้งเกมนี้ก็มีระบบการชุบเพื่อนที่ตายไปแล้วให้กลับมาลุยกันต่อได้ค่ะ บวกกับระบบการ craft ของที่เราเนี่ยสามารถเก็บแต้มมา craft อาวุธ craft เหล่าของใช้จำเป็นที่เราสามารถเลือกกันได้ แถมเกมนี้ก็ยังมีโหมดอื่นๆให้เลือกเล่นกันนอกจากโหมด บี อาร์ และก็ยังมีพวก Battle Pass สามารถปลดล็อกของรางวัลให้ทำกันอีกด้วย สำหรับเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันฟรีๆบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และยังมีบน Nintendo Switch อีกด้วยค่ะมาถึงเกมที่ เก้า กันแล้วนะคะ ขาดไปไม่ได้เลยกับเกมฟรีอีกหนึ่งเกมที่หลายคนต้องตราตรึงใจกัน อย่างเกม Genshin Impact เกมฟรีในสไตล์อนิเมะแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่เปิดโลกการผจญภัยในดินแดนแฟนตาซีที่มีเหล่าเทพผู้สูงส่ง เป็นผู้มอบอารยธรรมให้ เรื่องราวภายในเกมนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงโลกแห่งนี้ที่กำลังจะแตกสลาย เพราะความผิดเพี้ยนและก็ความโลภของเหล่าผู้คนที่เข้ามาครอบงำ งานนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นนักผจญภัยจากต่างโลกที่ตื่นขึ้นมาในโลกใบนี้ พร้อมออกผจญภัยในดินแดนต่างๆได้อย่างอิสระ สร้างมิตรภาพกับเหล่าเพื่อนร่วมทาง ไปจนถึงการตามหาเทพเจ้าทั้งเจ็ดและการช่วยเหลือโลกใบนี้ให้กลับมาสงบสุขอีกครั้งค่ะ ซึ่งทางผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเล่นตัวละครได้หลากหลายแบบ พวกเขาก็มาพร้อมกับทักษะ skill ความสามารถที่มีเอกลักษณ์ในการต่อสู้ แถมตัวเกมนี้ยังรองรับภาษาไทยให้กับทางผู้เล่นได้อินไปกับเรื่องราว เสริมด้วยระบบ co-op ที่สามารถเล่นกับเพื่อนๆในการทำภารกิจไปปราบปรามเหล่าบอสเพื่อแลกรับของรางวัลกันให้สนุกกันได้ ตัวเกมนี้ก็มีบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และยังมีบนเครื่องเล่นคอนโซลต่างๆ รวมถึง Nintendo Switch อีกด้วย ยังไม่พอนะคะ เกมนี้ก็ยังมีให้เล่นกันบนมือถือ ทั้งระบบ iOS และก็ Android อีกด้วยค่ะสำหรับในเกมสุดท้ายนะคะ มาดูอีกหนึ่งเกมฟอร์มใหญ่เล่นฟรี ที่คนชอบเล่นเกมยิงในสไตล์ทหารต้องมาเล่นกัน อย่างเกม Call of Duty Warzone นับว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดชิงความเป็นหนึ่งที่ได้หยิบเอา Battle Royale Mode ที่เขาเนี่ยก็ได้มีการแยกออกมาจากตัวเกมภาคหลักให้สายเกมฟรีได้มันกัน และยังได้อัปเดต Warzone สองจุดศูนย์ เข้ามาทั้งด้านระบบเกม มีการเพิ่มแผนที่อัลเมสราและโหมดที่น่าสนใจอย่างการทำภารกิจพิเศษไปต่อสู้กับเหล่า เอ ไอ ก็ดูสนุกดีค่ะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นไปมันกับโหมด Battle Royale ซึ่งทางผู้เล่นจะเป็นหนึ่งในผู้เอาชีวิตรอดที่ต้องดิ้นรนหาอาวุธอุปกรณ์ต่างๆมายิงจัดการเหล่าศัตรูภายในแผนที่ขนาดใหญ่ และเราก็ต้องมาประชันฝีมือกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆมากมาย เพื่อยืนหยัดให้ได้เป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปค่ะ ภายในเกมนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วก็ดูแปลกไปจากเกมแนว Battle Royale ทั่วไปตรงที่ว่าทางผู้เล่นสามารถย้อนกลับเข้าสู่สนามรบได้อีกครั้ง เมื่อเราตายไปเนี่ยจะถูกส่งไปยังคุกเพื่อไปซัดกับเหล่าศัตรูหากว่าเราสามารถเอาชนะได้เนี่ยจะถูกส่งกลับไปยังสนามรบอีกครั้ง แต่ถ้าหากว่าเราแพ้นะคะก็ต้องจบเกมไปนั่นเอง ถือว่าเป็นเกม Battle Royale เล่นฟรีที่มีทั้งภาพสวย ดูเมามัน และตอนนี้ก็ยังเปิดให้เล่นกันฟรีๆอีกด้วย มีทั้งบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X และก็ Xbox Series S ค่ะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ เกมฟรีน่าเล่นยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ มีเกมไหนที่น่าเล่นน่าลองกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกอิงกันด้วยนะคะ แล้วในคลิปต่อไปเนี่ยอิงจะมาแนะนำกันอีกนะ ถ้าหากใครโดนใจในคลิปนี้ก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ส่งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆกันด้วย สุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ Membership ที่ช่วยกดสนับสนุนช่องของอิงในเดือนนี้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ